บูโจต้องเขียนทุกวันไหมนะคะ หลายคนนะชอบมีคำถามมาถามครูว่า คือแบบทำไงก็ได้ค่ะครูให้แบบสามารถที่จะเขียนได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเขียนได้ทุกวันนะครูบอกอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่า ตอนที่เรานะบอกกับตัวเองว่าเราจะจดบันทึกแบบ bullet journal อ่ะเราต้องตอบตัวเองว่าทำไมเราถึงอยากเขียนเราอยากแก้อะไรสมมุตินะคะ เราอยากที่จะบริหารจัดการเวลาที่เราอยากทำสิ่งสิ่งหนึ่งในแต่ละวันให้มันเสร็จนะคะ อันนี้เป็นการแบบ management เวลาทั่วไปเลยนะ อย่างเช่นสมมติคุณเขียน to do list ไว้ในแต่ละวัน แล้วคุณอยากทำให้มันเสร็จ วันที่คุณไม่ได้เขียนนั่นแหละ คือวันที่คุณอาจจะมีโอกาสมากๆเลยที่มันจะไม่เสร็จเพราะอะไร เพราะว่าคุณจะลืม ขนาดคุณจดไว้บางทีคุณยังลืมเลย แล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณไม่จดบันทึกเอาไว้อะคุณยิ่งลืมไปกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันเราก็จะมีเรื่องให้เราคิดเยอะแยะมากมาย ดังนั้นนะคะ เราจะต้องจัดสรรเวลาเหมือนทำ time boxing ไว้เลยว่าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยลองเขียนดูเอาเวลาที่คุณสะดวกคุณจะแบบตอนเวลาคุณพักกลางวัน หรือว่าตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยดูว่าสมมติถ้าก่อนนอนใช่ป่ะก็อาจจะดูตารางของอีกวันหนึ่งนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่หลงลืมนะ และอันนี้นะก็คือเทคนิคนะครูขอสรุปเป็นสูตรให้ 2 ข้อ อันแรกคือคุณต้องรู้ก่อนว่า คุณอยากเขียนเพื่อแก้ปัญหาอะไร และคุณต้องอยากมันมากพอนะคะ อันที่ 2 ก็คือคุณควรจะต้องทำมันทุกวันค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละ 2 วิธีนี้นะ จะช่วยให้คุณนะประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ ถ้าคุณสนใจอาหารสมอง 2 นาทีก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ